ยายแดงมาอ้อนแม่สงสัย รู้ว่าแม่จะหนีเที่ยวมั้งนี่ ฮะใช่ไหม ใช่ไหมยายแดง ทำไมอ้อนแม่จัง มาอ้อนตอนกลางวัน <laughs> สงสัยรู้ว่าแม่จะหนีเที่ยว <laughs> ใช่ไหมลูก มาอ้อนตอนกลางวัน ไม่เคยมาอ้อนตอนกลางวัน มันมาวันนี้มันเอาอ้อนตอนกลางวัน อ้อนแม่ตอนกลางวัน <laughs> พักเบรก5 นาทีค่ะ พอมา <laughs> รู้ว่าแม่พักเบรกก็มาอ้อนเลย อ่ะไปละ อันนี้ก็มาได้เหรอ อันนี้ก็มาได้เหรอ รู้ว่าแม่จะหนีเที่ยวเหรอลูก รู้ว่าแม่จะหนีเที่ยวเหรอ นอนสิเลย มานอนเลย นอน นอนลงโอเค อันนี้สาวลูซี่จ้ะ น้องลูซี่ อยู่กับพ่อสัก4-5 วันนะลูกนะ ฮะ แชมเปญมาละไอ้เจ้าจอมป่วนมาละ ซนกว่าเพื่อนเลย ชิดดาเหรอ เชฟโอเค แชมเปญก็มาสงสัยรู้หมดว่าแม่จะหนีเที่ยว <laughs> ไม่ต้องมา ไม่ต้องเลยอยู่ อันนี้น้องแชมเปญค่ะ ไม่ต้อง No I know what to do แชมเปญ มองกล้องดิ มองกล้องดิ นี่น้องแชมเปญค่ะ เอายิ้มให้กล้องสิเอายิ้มหน่อยนะ ยิ้มให้กล้องเลย โอเคค่ะ แชมเปญจะซนกว่าเพื่อน ตอนนี้ไวน์แดง6ขวบแล้วนะคะ น้องโรเซ่5ส่วนแชมเปญเพิ่ง2แชมเปญเป็นลูกสาวของไวน์แดงนะคะ บางคนเพิ่งเข้ามาอาจจะไม่รู้ ตัดขนให้สั้นเกรียนเพราะว่าเขาร้อน เอาทรงนี่เขาเรียกว่าทรงหมีเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่อยู่บ้าน เดี๋ยวไม่มีเวลาแปรงขน เพราะว่ายุ่งกับ ข้างนอกด้วย ทั้งข้างใน ทั้งข้างนอก ทั้ง3หนุ่มข้างบนด้วย ทำความสะอาด ให้อาหาร เดี๋ยวเขาก็คนก็ขึ้นมาใหม่ โอเคค่ะ มองกล้องหน่อยลูก มองกล้องหน่อย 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 น้องแชมเปญค่ะ ดูสิ มา say bye bye กล้องหน่อยลูก say bye bye กล้องหน่อย น้องโรซี่ น้องแชมเปญ โอเค Sit down baby sit down Good girl. โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ